อะไรหรอก แต่เธอน่ะสิเป็นคนไม่เอาไหนทั้งหาก
อืม
ปล่อยให้บ้านรกรุงรัง
อืม
งานการก็ไม่ทำ
อืม
นอน กินเที่ยว ไม่ได้เรื่องได้ราว สู้อมิตดาเมียตาเท่าชูชกก็ไม่ได้
เอ๊ะก็ฉันเป็นผู้หญิงนี่แล้วก็เป็นเมียพี่ด้วยพี่ก็ต้องหาเลี้ยงฉันสิ แหมที่เมื่อก่อนทำไมไม่บ่นเลยยะ ถ้ารู้ว่าขี้บ่นอย่างเงี้ยเหรอจ้างฉันก็ไม่หลวมตัวมาเป็นเมียพี่หรอก
อ๋อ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  ที่เธอเป็นเมียฉันเนี่ยเพราะหลวมตัวละ
ก็แล้วแต่จะคิดสิ มันเรื่องของฉันนี่ไม่เห็นหนักกระบาลใครเลย
อ่ะอ่ะอ่ะแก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 ว่าพูดกับฉันอย่างนี้เชียวเหรอฮะ
ถ้าไม่กล้าแล้วจะพูดเหรอ
นี่แหมปากดีนะ
อ๋อ อ๋อ นี่
อุ้ย
แกกล้าแกกล้าตบฉันเหรอ
ฮะ ถ้าไม่กล้าแล้วจะตบทำไม
ไม่ยอมไม่ยอม
<laughs> ไม่ยอม ถ้าไม่ยอมก็ลองอีกทีสิ
ยอมยอมแล้วจ้ายอมแล้ว
ต่อแต่นี้จำไว้ ฉัน ต้องเป็น
จ้าจ้าจ้า
เธอ ต้องอยู่ในโอวาทฉัน ปรนนิบัติฉัน หากขัดขืนจะโดนหนักกว่านี้ เข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจจ้า
ทำประชดนะ เดี๋ยวก็ป้าบหรอก วันนี้ ชักเมื่อย อมรา
จ๋า
ขานใหม่สิ อมรา
จ๋า
นวดให้หน่อยสิ นวด
ได้จ้า
นวดดีๆสิ เดี๋ยวก็โดนไอ้สองเต้านี่ล็อก
ก็หน่วยเป็นอ่ะ
นี่ ยื่นเท้ามา ฉันจะนวดให้ดู หัดล้างซะบ้างสิขึ้นบ้านขึ้นช่อง
โอ้ ย
ดำมิดหมียืนมา นี่ต้องนวดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้จำได้ไหม
เออจะจำได้จ้าเอ้ย
นวดไป นวดเซ่ ทำอะไรกันนักหนา ปากน่ะดูได้เลย ดี สูง สูงขึ้นมา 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 เออเออเออ มีความสุขจริง เออ เธอคงจะภูมิใจใช่ไหมที่ทำงานให้ฉันแบบนี้
มาลาตี มาอยู่นี่เอง ตามหาตั้งนาน มีเรื่องกลุ้มใจอะไรเหรอ
ก็ผัวฉันน่ะสิ ร้อยวันพันปีไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน จู่จู่มันดุด่าว่ากล่าวฉัน หาว่าขี้เกียจสันหลังยาว ไม่เอางานบ้านงานเรือน
อืม
ฉันโมโหก็เลยด่าสวนกลับไป เขาก็เลยสวนกลับมา
อืมก็สวนกลับมาว่ายังไงล่ะ
ก็ไม่ว่าอะไรหรอก แต่ดันเอากำปั้นสวนกลับมานะสิ
อ้อ
นี่ไง
อุ้ย
อ่ะ
อ้อ แล้วมันเรื่องอะไรล่ะถึงได้ลงไม้ลงมือรุนแรงกันถึงขนาดนี้อะฮะ
ผัวฉันก็ว่าฉันขี้เกียจ สัวมิตรดาเมียแต่เท่าจู่จกก็ไม่ได้ ต่อไปนี้คือจะไม่ยอมรับใช้เหมือนแต่ก่อน ทำไมฉันโชคร้ายอย่างนี้ เธอโชคดีนะที่มีสามีเอาใจอ่ะ
เอาใจกับผีน่ะสิฉันก็โดนด่าเปิงมาเดี๋ยวนี้เหมือนกัน สาเหตุก็มาจากอีนางอมิตดานั่นแหละ เอ๊ะนั่น อมรา
เออนะ
ร้องไห้ฟูมฟายมาด้วย
ฮะโอ้ย
กฤษณามาลาตีช่วยฉันด้วย
ฮะ มีอะไรเหรออมรา
เจ็บใจยังไม่พอแต่ต้องเจ็บตัวด้วยฉันยอมไม่ได้อะเป็นไงเป็นกัน
แล้วเรื่องมันเป็นยังไงมายังไงกันไหนลองเล่าให้ฟังสิ
ผัวฉันน่ะสิไม่รู้ไปโดนผีอะไรสิงมา กลับมาบ่นนู่นบ่นนี่ว่านู่นว่านี่ หาว่าฉันน่ะบกพร่องในหน้าที่ภรรยา ไม่ปฏิบัติสามี สู้นางอมิตดาเมียชูชกยาจกขอทานไม่ได้ พอฉันเถียงมันก็เลยซัดโครมเข้าให้
เออ นี่ พระนางอมิตดาเหรอ
อีนางนั่นละ มันดีมันวิเศษตรงไหนนะผัวฉันถึงได้สรรเสริญเยินยอมันนัก อะไรอะไรก็สู้อมิตดาไม่ได้ อย่างเงี้ยมันต้องแก้เผ็ดให้ได้
ฉันกับมาลาตีก็โดนผัวเล่นงานด้วย สาเหตุมาจากอีนางอมิตดาตัวแสบนี่เหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้นเราจะปล่อยให้มันลอยหน้าลอยตาอยู่ทำไมแต่การแก้แค้นมันซะเลยดีมะ
ดีจ้ะ ฉันเอาด้วย มันจะทนมือทนปากเราได้ก็ให้มันโลไป
เรื่องด่าน่ะฉันถนัดอยู่แล้วรับประกันด่ายาวสามวันสามคืนไม่มีซ้ำคำก็ยังได้
ถ้ามันด่าตอบเถียงตอบฉันจะตบมันเอง อีสุก่อนห่าม
เมื่อมันทนไม่ได้นะ มันก็จะต้องหนีไปอยู่ที่อื่น แล้วคราวนี้ผัวเราก็จะต้องกลับมาอยู่ในโอวาทของเราตามเดิม
ฉันรู้ว่าตอนเย็นมันจะไปตักน้ำเราไปดักเล่นงานมันซะเลยดีมะ
ดีสิไป
ดีสิไป
อืม
เอาไป เลยพูดให้แสบเลยไปดู
ไปนะ
ไว้ขบเพาะขาวผ่องอย่างนี้นี่เล่าผัวเท่าขอทานมันที่ดินหลงนะเธอ
ผัวหลงนะมันไม่สู้กับอะไรหรอกแต่หลงผัวนะสิมันน่าอายผัวแก่ซะด้วย
แต่แก่ๆนะอาจจะมีทีเด็ดนะไม่อย่างนั้นเมียเด็กๆคงไม่หลงไหลปรนิบัติไม่เคยขาดหรอก
จะรีบไปไหนกันจ๊ะ อ๋อคงจะรีบกลับไปจ๊ะจ๋าจูจีกับตาเท่าขอทานนะ
มันยังกลางวันอยู่นะเธอ
เออใช่แล้ว
ไม่อายผีสางก็อายตัวเองบ้างสิ
แต่เขากำลังข้าวใหม่ปลามันมันก็น่าเห็นใจอยู่เหรอ
อ๋อ ช่วยหลีกทางให้หน่อย
ไม่หลีกใครจะทำไมต้องพูดกันให้รู้เรื่องก่อน
อืม อืมใช่แล้ว
นี่นางอมิตดานางเลิกปรนนิบัติผัวจนออกหน้าออกตาสักทีได้ไหมเธอรู้ไหมเธอทำอย่างนี้นะชาวบ้านเขาเดือดร้อนรู้ไหมฮะ
ใช่แล
แล้้
ว
ว พ่อแม่อบรมฉันมา ภรรยาที่ดีอ่ะ ก็ต้อง ก็พึงอุทิศตนเพื่อสามี บุตรที่ดีก็ย่อมอยู่ในโอวาทของพ่อแม่ อ๋อ อย่างนั้นที่ยอมมาเป็นเมียเฒ่าขอทานน่ะก็เพราะเชื่อฟังพ่อแม่อยู่ในโอวาทนะสิ ตายตายจะมีผัวทั้งทีจะมีให้เป็นเป็นผู้เป็นคนหน่อยก็ไม่ได้
เออยังสาวยังสวยอยู่เนี่ยพี่ว่ายังไม่สายเกินไปที่จะหาผัวใหม่ <laughs> หนีมันไปซะเถอะที่พูดเนี่ยก็เพราะหวังดีนะ จะมาดื้อด้านทนตกระกำลำบากให้อับอายขายหน้าเขาอยู่ทำไม
จะรักเหามากกว่าผมจะรักลมมากกว่าน้ำก็ตามใจตัวใครตัวมัน
หรือว่าเธอชอบผัวแก่ๆรีบไปหาเอาใหม่ก็ได้ที่อื่นมีถมไป
อืม
เอาแก่กว่าตาเฒ่าขอทานชูชกนี่ก็ยังมี
เออ ดีสมน้ำหน้าดัดจริตดีนะ
อาย
อ้าวใครโอ้ยเมียจ๋าเมียโอ้แม่คุณทูนหัวเออแม่มิตรดาเป็นอะไรเลยน้องฮะ
พวกพระมณีไปลุมด่าต่างๆนานาที่ท่าน้ำว่ามีผัวแก่ต่อไปนี้อมิตดาไม่กล้าเอาไปตักน้ำทำงานอีกแล้ว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่คุณแม่คุณเรื่องนี้เองเหรอไม่เป็นไรหรอกน้องถ้าน้องไม่สบายใจไม่สะดวกที่จะทำพี่ไม่ก็ว่าอะไรทั้งนั้นนะเออ เอานั่งก่อนนั่งก่อนพี่ทำเองได้ เออไม่ว่าจะตักน้ำตำข้าวหาผักหาฟืนหุงข้าวหุงปลาหาเลี้ยงน้องนะพี่ทำได้เพื่อน้องพี่ทำได้ขอแต่น้องมานั่งให้พี่เห็นหน้าไม่ว่าทำอะไรมันก็ไม่เหนื่อยแม้มีแต่ความสดชื่นนะเมียนะ
แต่
เออ
แต่มันผิดธรรมเนียมที่ดีที่ใช้ผัวทำงาน
ฮะ เฮ้ย
ชาวบ้านก็จะยิ่งประณาม
อ๋อ อ๋อผู้โถย ก็เราจะให้พี่ทำยังไงอมิตดาจ๋า แม่คุณเออ
เทพยดาที่เคยอนุเคราะห์พระเวสสันดร ปรารถนาจะส่งเสริมพระบารมีพระเวสสันดร ให้ได้บำเพ็ญปิยบุตรทานบริจาค จึงดลใจอมิตดาให้รู้เรื่องราวของพระเวสสันดร
กลุ่มใจ
ถ้าเห็นแก่อมิตดา
เออ
ต้องหาทาสหญิงมาคอยรับใช้
ถ้าไปหาที่ไหนฐานะอย่างเรามันก็เท่านี้จะเอาเงินที่ไหนไปซื้อไปจ้างฮะ
คงไม่ต้องไปซื้อหรือไปจ้างหรอกจ้ะก็ไปขอชาลีกันหาสองพ่อราชโอรสธิดาพระเวสสันดรน่ะมาเป็นค่าช่วงใช้ไงล่ะ
เอ้ย เฮ้ย เอาอย่างนั้นเจียวเหรอมันจะดีเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเอา
ถ้าไม่ทำตามเนี่ยอมิตดาก็จะกลับไปอยู่กับพ่อแม่อย่างเก่า
เอา เออเดี๋ยวก่อนอุ้ยโทษโทษฟังก่อนแม่จ้าแม่เฮ้ยอมิตดาจ๋าฟังผิดชกพุกก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆจาปรึกษากันก่อน
พระเวสสันดรน่ะพระองค์ทรงฝักใฝ่ในการบำเพ็ญทานจนเป็นที่เลื่องลือรู้กันทั่วไป พระองค์ทรงประทานทุกอย่างตามคำทูลขอ
จ้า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 
ตอนเนี้ย
เออ
ยังมีชาลีกันหา
เออ
สองพระราชโอรสธิดา
เออ
จะไปขอมาเป็นค่าช่วงใช้กับเราเถอะ
เออถ้าหากเป็นความต้องการของน้องพี่ก็จะไปทูลขอสองกุมารเออแต่ว่าตอนนี้นะพระองค์ประทับอยู่ที่ไหนล่ะเฮ้ย ฮะ ที่ไหนบอกพี่
เขาวงกต
เออ ว้าย โอ้ยวงกตเถอะ พระองค์น่ะเป็นถึงกษัตริย์ ทำไมถึงไปอยู่ไกลโพ้นถึงเขาวงกต เสด็จประพาสงั้นเหรอฮะ
ไม่ใช่หรอก
เอาไม่ใช่เออ
พวกราษฎรนครศรีพีก็ไม่พอใจที่พระองค์ทรงบริจาคช้างคู่บ้านคู่เมือง จึงไปร้องเรียนต่อพระเจ้ากรุงสนชัย พระองค์จึงมีพระราชบัญชาให้เนรเทศเสด็จออกจากเมือง รีบไปเถอะ ไม่งั้นอมิตดาจะกลับไปอยู่กับพ่อแม่
เออจ้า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 พี่จะรีบไปในเร็ววันนี้แหละเออแต่ แม่ หนทางมันก็ไกล ถ้าพี่ไปก็เป็นห่วงน้องที่จะต้องอยู่คนเดียวเปลี่ยวเอกาเฮ้ยกลุ่มเออเออ นี่หาวิธีง่ายๆกว่านี้ไม่ดีกว่าหรือจ้าจ้าจ้าเตะหลุดอุ้ย
ถ้าไม่ไปอ่ะอมิตดาก็จะไม่ขออยู่ด้วยแล้ว
เออจ้าจ้าจ้าไปจ้าไป แต่ต้องขอเวลาให้เตรียมตัวหน่อยนะเพราะว่าหนทางน่ะมันไกล ไปมาก็ลำบากแต่ถ้าได้กำลังใจจากน้อง นี่พี่ก็ไม่ท้อถอย เพื่อน้องพี่ทำได้ทางนั้น อมิตดาจ๋า โอ้ยโอ้ยแม่คุณ เออชกเอ้ยชกถ้าต้อง เออชกเอ้ยชก ถ้าต้องเดินทางซะแล้วต้องทำให้ดีหลังคาจะได้คุ้มให้เมีย พี่ต้องไปร้ายวันทีเดียวเอ้ยแม่ชักเหนื่อย เอาละเออเรียบร้อย เอออย่างนี้มันค่อยแข็งแรงขึ้นมาหน่อยคุ้มฟ้าคุ้มฝนได้ เอาละสำเร็จแล้ว แม่ถ้าหากมีเวลามากกว่านี้นะจะเปลี่ยนหลังคาใหม่หมดทั้งหลังเลยทีเดียวด้วย
อย่ามัวแต่พูดอยู่เลย
ฮะ
รีบๆไปก็เถอะ
ฮะ
ขืนชักช้า คนอื่นน่ะก็อาจจะมาทูลขอสองกุมารไปก่อนก็จะอดได้มาใช้งานเท่านั้นน่ะ
งั้นเหรอเฮ้ย
หมดแรงหรือไงฮะ
แม่ก็มันเหนื่อยนะแต่ว่าตอนนี้นะมันค่อยหายเหนื่อยแล้ว เมื่อไม่เห็นหน้าและอยู่ไกลกับน้อง
นี่
ฮะ
เนี่ยห่อข้าวกลักพริก
เออ
สัมภาระต่างๆสำหรับเดินทางวันเนี้ย
แม่ แม่น่าจะให้เวลาพี่อีกสักหน่อยนึง
ไม่มีเวลาแล้ว
เออเออเออ
ถ้าไม่ได้ไปวันเนี้ยเป็นได้เห็นดีกันแล้วนะ
เออจ้าจ้าจ้าไปจ้า โธ่เอ้ยเขาวงกต
มัวแต่งุ่มง่ามอยู่นั่นล่ะ
เฮ้ย
อย่างว่านะ
เออ
แก่เท่าก็งุ่มง่ามอย่างเงี้ยแหละจะไปสู้พวกหนุ่มๆเขาได้ยังไง
เฮ้ยใครว่าพี่แก่เออพี่ยังแข็งแรงอยู่ทีเดียวนะฮะนี่ดูกล้ามเนื้อพี่เป็นมัดมัดอยู่เลยไอ้หนุ่มหนุ่มหนาไหนเนี่ยมันจะมาสู้พี่ได้ แต่อามิตดาจ๋า พี่ต้องไปหลายคืนหลายวันทีเดียว
ก็รีบไปสิจะได้รีบกลับมา
เออ เออคือแต่
อุ้ย
แต่
ไม่ต้องแตะ ถ้าไม่ได้สองกุมารกลับมาด้วยแล้วก็
ฮะ เออ เออ
อย่ากลับมาให้เห็นหน้าอีกนะ
เอ้ยเออจ้า พี่จะพยายาม เออเพื่อน้องพี่ทำได้แต่ แต่พี่ต้องไปหลายคืนหลายวันนะ
รู้แล้วไม่ต้องมาสั่งเสียยืดยาดหรอกเสียเวลา
เออ เออ เมียจ๋าเวลาจะนอนน่ะให้ปิดประตูหน้าต่างซะให้เรียบร้อยอย่าไว้ใจคนแปลกหน้าโดยเฉพาะไอ้พวกหนุ่มๆนั่นแน่
นี่ จะไปหรือไม่ไปบอกมาสิ
เออเฮ้ยไปจับไป เออนี่เออแต่พี่ต้องไปหลายคืนหลายวันนะ
จ้าจ้ารู้แล้วจ้า
เออเมียจ๋าพี่จะทำประทักษิณ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่น้องที่อยู่จะได้ปลอดภัย ส่วนพี่ไปก็จะได้ไม่มีเหตุ ขอน้องอย่าได้หมองเศร้า อยู่กับเหย่าเฝ้ากับเรือน อย่าแช่เชือนไปอื่นไกล ภัยผ่านก็อย่าได้เข้ามาไกล ขอให้น้องจงสุขสดชื่น นึกถึงพี่ทุกคืนทุกวันนะน้องนะ
มามะจะผูกข้อมือให้
เออดีจริงแม่คุณ เออ
ขอให้โชคดีนะ
อย่าอย่าแม่ สวยอะไรอย่างนี้เออ
อ่ะ ไป
นะ
เสร็จพิธีแล้วไปได้แล้ว
จ้าไปได้แล้วโอ้ยแม่คุณเลยไม่อยากจากอืม แม่ชาวบ้านชาวช่องมันอิจฉาว่าเราเป็นผัวเมียที่เหมาะสมกันที่สุดเออเดี๋ยวไปไม่ได้เว้ย
อืม
นี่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 แม่คุณเอ้ยนี่คอยพี่วนอีกสามรอบก็ยังได้
พอพอแค่นี้พอแล้ว
เออพอแล้ว
ขืนวนหลายรอบอ่ะเดี๋ยวก็เวียนหัวตกเรือนตายกันพอดีอ่ะ
เอ อโถ่เอ้ยเมียพี่หวังดีต่อน้องต่างหากจุ๊บฮะพี่ไปละ เออพี่ไปแล้วนะ
อืมไปเถอะ
โถ่เอ้ย อืมชกเลยชก ต้องจากเมียซะแล้ว อืม เออถึงเมียใจจะขาด โอ้ยเมียจ้าเมีย คิดถึงใจจะขาดเอ้ยเออ มันวิววิวหัวใจไม่รู้เป็นยังไง อืม เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ขอหอมอีกทีเถอะแม่คุณ
ไม่เอาหน้า เอาไว้กลับมาพร้อมความสำเร็จดีกว่า
อ๋อ
จะให้เป็นรางวัลนะพี่นะ
งั้นนะ จ้าจ้าจ้าเออเมียจ๋าประตูรั้วนี่พี่ทำไว้นี่นะแล้วอย่าลืมปิดนะแมวขโมยมันชุ่ม
อืม รีบๆไปเถอะพี่
จ้า แม่ เวรกรรมอะไรอย่างนี้ ห่วงก็ห่วงเออ เออเออเออโธ่ โธ่เมียจ้าเมียไม่หันหลังมามองพี่บังเลยเจ้าประคุณรุ่นช่อง เออ แม่ หอมกลุ่นอมิตดาจ๋าพี่ไปหลายคืนหลายวันเนอะเออ
รีบๆไปเถอะนะ
อย่า โอ้ย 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 อืม เออ ชื่นใจจริงเมีย
รีบไป
เฮ้ยโอ้ยแม่ ใจหายแหวก